ประกาศประกาศนะครับวิดีโอนี้มีหลายช่วงเวลาท่านสามารถเปิดดูตามช่วงเวลาที่ท่านสนใจได้เลยนะครับ หลายปีมาแล้วครับผม มีตัวกลุ่มหนึ่งนะครับผมซึ่งนะครับ เข้ามากลุ่มหัวใจของพวกเราหลายๆคนนะครับผมด้วยความที่มัน ตัวประมาณนี้นะครับผม น่ารักมากนะครับผม บลาบลาบลานะครับผมนั่นก็คือ ไม่ใช่บาดานาบาดานานะครับผมนั่นคือ คำที่มันชอบพูดนะครับผมครับวันนี้นะครับ จะเป็นการรีวิวของเล่นนะครับ เกี่ยวกับตัวมินเนี่ยนนะครับผมก็ มินเนี่ยนเนี่ยนะครับคือเนื่องจาก ช่วงนั้นมันดังมากนะครับผมแล้วก็ มันก็เลย ของเล่นมันก็เลยถูกเอาไป ฟิวชั่นกับหลายๆอย่างนะครับผม หลายๆเรื่องด้วยนะครับคือแบบเรื่องหนึ่งที่ถูกฟิวชั่นไปด้วยคือเรื่อง Adventure นะครับผมก็จะมีไปฟิวชั่นกับ ฮักนะครับผมซึ่งก็จะเป็นโมเดลที่ผมจะรีวิววันนี้แหละนะครับผมแล้วก็เป็นฟิวชั่นกับ ไอรอนแมน นะครับผมก็จะเอ่อก็จะรีวิวเป็นคลิปที่สองนะครับจากอันนี้นะครับคือ ตัว คลิปนะครับผมจะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับผมก็คือแบบถ้าใครอยากจะดูตรงที่เป็น ไอรอนแมนนะครับผมก็ มีช่วงที่สองนะครับผมส่วนใครที่จะดู ฮักนะครับผมก็สามารถที่จะ กดไปดูที่ช่วงที่หนึ่งได้นะครับผมก็ ขอให้สนุกกับการรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมจากเว็บไซต์ คิว พี Plaza นะครับผมวันนี้นะครับก็มาเสนอนะครับผมเจ้าตัวมินเนี่ยนฮักนะครับผม กล่องสวยมากนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังนะครับมีภาพนี้นะครับผมก็จะมีรูป ฮักของเขาอยู่นะครับ อืมนะครับ อืม นะครับ นะครับ มีคนมารอดูเต็มเลยนะครับผมเจ้าบูก็มารอดูนะครับผมตัวโจ๊กเกอร์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองแกะกล่องข้างในดูนะครับ ครับผมแกะออกมาก็กินได้เลยนะครับอ่าไม่ใช่นะครับวันนี้ก็แกะ แกะมาก็จะมีแพ็คอย่างนี้นะครับเปิดอยู่นะครับผมนี้เดี๋ยวผมดึงออกไปแล้วนะครับผม นะครับเอาออก นะครับ นะครับนี่นะครับ เป็นงานที่สวยมากเลยครับนี่นะครับ อืม นะฮะ Made in China นะครับผมแต่เป็นงานที่สวยจริงๆครับวันนี้นะครับ นี้นะครับเป็นกระจกนะครับตรงนี้เป็น พลาสติกกระจกนะฮะนี่ คือไม่ใช่ว่า ไปจับตาเขาได้เลยนะครับผมอันนี้นะครับ งานนะฮะ โอ้ นะครับผมอ่านะครับก็ถ้าสนใจนะผมก็ที่เว็บไซต์ คิว พี Plaza นะครับผม นะครับ ครับครับผมนี่ก็ เว็บไซต์ คิว พี Plaza นะครับอันนี้ก็เป็น กล่องของเขานะครับผมของเจ้ามินเนี่ยนตัวนี้นะครับ ข้างๆจะมีกัปตันอเมริกานะครับผม เขาจะคู่กับกัปตันอเมริกานะครับคอลเลกชันนี้นะครับ ด้านนี้มีไอรอนแมนนะครับ ถ้าสนใจนะครับผมติดต่อที่เว็บไซต์ คิว พี Plaza นะครับผม เจ้าตัวกัปตันอเมริกาก็มีนะครับผม ถ้าสนใจนะครับครับ สำหรับเว็บไซต์ คิว พี Plaza นะครับผมวันนี้นะครับมาเสนอนะครับ เจ้ามินเนี่ยนนะครับผมอ่า ซึ่งรวมร่างกับไอรอนแมนนะครับผมสูงประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับวันนี้ แขนขยับได้ทั้งสองข้างนะครับ ขานะครับก็ขยับได้นะครับ ปรับทางออกนะครับ นี่ นะฮะ งานสวยนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้มีกล่องนะครับ ถ้าสนใจนะครับติดต่อที่เว็บไซต์ คิว พี Plaza นะครับผมขอบคุณครับ
Hello, Papagena. Tous les